ต้อนรับเข้าสู่ Ares gym นะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคำถามที่ ผ่านเข้ามาผ่านหน้าไลฟ์นะครับนั่นก็คือความต่างของ Upright row โดยที่เราใช้ free weight หรือประเภทบาร์เบลกับเคเบิล Upright row มีความต่างกันยังไงนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าโอเคละมันเป็น Upright row เหมือนกันน่ะ น้ำหนักเหมือนกันวิธีจับเหมือนกัน grip เป็น Easy Bar เหมือนกันแต่ต่างกันตรงไหน เวลาที่เราเล่น Upright row เนาะถ้าเป็น grip แบบปกติเนาะไม่ได้ close grip แบบนี้นะ จับโค้งแบบนี้นะครับ จับปล่อยให้สบายนะครับนิ้วโป้งปล่อยห้อยนะครับ หรือบางคนเรียกว่า high pull นะครับ เราก้มตัวลงมานิดนึงนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ถ้าเราเชิดเนี่ย เวลาดึงขึ้นมามันจะชนตัวนะครับอ่ะก้มลงนิดนึงเพื่อให้กล้ามเนื้อไหล่และบ่าหรือ trap ตัวเนี้ยมันใช้งานนะครับ เป็น เรียกว่ากล้ามเนื้อหลักที่ใช้ของ Upright row นะครับ เปิดศอกขึ้นนะครับ สูงกว่ามือมือปล่อยห้อยแบบนี้นะครับคือ Upright row มันจะสูงประมาณหน้าอกของเรานะครับ เมื่อมันเป็นบาร์เบลน้ำหนัก ตามแรงโน้มถ่วงของโลกคือมันลงตรงนะครับ แรงที่ใช้จึงเป็น หัวไหล่ซะส่วนใหญ่นะครับ หัวไหล่แขนด้านหน้าเป็นตัวดึงขึ้นนะครับ เป็นลักษณะของการใช้ทั่วไป trap จะใช้น้อยกว่านะครับ แต่ส่วนเมื่อจับแคบแบบนี้นะครับ เมื่อจับแคบและ upright row เหมือนกันนะ กลายเป็นมุมมันสูงขึ้นนะครับ เมื่อมุมสูงขึ้น กลายเป็นกล้ามเนื้อ trap ตัวเนี้ยใช้งานมากขึ้นนะครับ ใช้งานมากขึ้นกว่าไหล่นะครับ นี่เป็นความแตกต่างเนาะ อันนี้ก็คือเมื่อเป็น free weight น้ำหนักมันลงตรง ตรงกับพื้นเลยนะฮะ ลง ตรงกับแรงโน้มถ่วงของโลก แต่เมื่อมีคนถามเข้ามาว่าเคเบิล เคเบิลล่ะ เล่น free weight กับเคเบิลต่างกันยังไง เคเบิลเราไม่ได้ไปยืนชิดเคเบิลแบบนี้ฮะ เมื่อเราเล่นเคเบิลนะครับ มุมการเล่นจะมีเปลี่ยนละนะครับ จากเราจับปกติเนาะ แบบเนี้ย เต็มที่อ่ะเรายืนแค่ใต้เคเบิลแบบเนี้ย แล้วดึงนะครับ มันไม่มีทางที่จะเหมือนไอ้ บาร์เบลนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีความต่างเรื่องของมุมที่เราจะต้องถอยออกมานะครับ และน้ำหนักที่มั่นคงยิ่งกว่าเนาะ อัตราการกระชากน้อยกว่านะครับ แต่โดยส่วนมากของเคเบิลเนาะ ถ้าเกิดมันไม่มีตัวหมุนอย่างเงี้ย เป็นเคเบิลธรรมดา มันไม่สามารถจะเอาขามาไขว้แบบนี้ได้นะครับ ถ้าเราสามารถเอาตัวชิดได้ โอเคแบบเนี้ย และดึงขึ้นแบบนี้ อันเนี้ยเหมือนกับบาร์เบลนะครับ และมีความปลอดภัยกว่า แต่แต่ถ้า มันเป็นเคเบิลอีกอย่างคือมันต้องห่างตัวแบบเนี้ย เมื่อมีมุมห่างออกมานะครับ แค่ อ่ะสิบห้าเซนเนาะ เห็นมุมการดึงไหม มันมีการเปลี่ยนแปลง และเราดึงขึ้นมาใต้คางเนี่ย โอเคละทีนี้ไม่ใช่ไหล่แล้วครับ การดึงเฉียงจากข้างหน้าไปข้างหลังจะเป็น trap ครับ การดึงนะ จะมีการเปลี่ยนมุมทันที เราต่างจากมุมเดิมอะที่ยืนตรงกับเคเบิลนะครับ ถอยออกมา สิบห้า เซน เปลี่ยนจากไหล่ กลายเป็น trap นะครับ มีความต่างทันทีนะ ในระยะยืนของการเล่นนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ไปยิม จะเล่นท่านี้ได้ยังไงนะครับ มันเป็นท่าที่ดีนะครับ ในการที่เราจะสร้างความแข็งแรงเนาะ ยางฮะ resistance band ฮะ คุณเหยียบยางเอาไว้นะครับ สองข้างให้เท่ากันนะครับ จากนั้นตัวยางอยู่ข้างหน้าแบบนี้เนาะ แล้วก็ดึงขึ้นฮะ นี่แล้วก็ค้างไว้หนึ่ง สอง แล้วก็ลงทำไมเวลาเล่นยางต้องค้าง เนื่องจากความหนักอะตอนที่เริ่มดึงอะมันไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่มันจะเยอะตอนไหนตอนที่ยางมันยืดเยอะแล้ว เราจึงต้องมาค้างจุดหนักเพื่อให้ได้ใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ และ slow negative ลงเนาะดึงขึ้นมาฮึบค้างหนึ่ง สอง แล้วค่อยๆปล่อยลงนะครับ ใช้ยางเล่นได้ เช่นเดียวกันสำหรับคนที่เล่นได้ที่บ้านเนาะอันนี้คือ องค์รวมเลยของ Upright row ไม่ว่าจะเป็นบาร์เบลเคเบิลและก็ยางยืดสำหรับคลิปนี้ครับ Upright row ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ